Yeah. Oh. Ooh. Let's go. Oh. Ooh, the way that you pop, girl, makes me go crazy. Show me what you got, girl.
สวัสดีครับในขณะนี้ท่านกำลังชมรายการณัฐวุฒิ Channel นะฮะก็วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนทำประตูเอ่อนรก ปิด เปิดปิดเองนะแหมแบบอัตโนมัตินะฮะตอนนี้ก็อยู่ข้างหลังผมแล้ว นี่ ผมปรำปามนี่ครับ เป็นแบบนี้ครับกดไปครับกดตรงสวิตช์ครับ นี่ ก็สามารถ นี่ นี่ครับ อุปกรณ์นะก็คือมี redstone redstone torch แล้วก็ ดิฟดิฟดิฟอะไรวะ ดิฟ dispenser dispenser อะไรประมาณนี้นะก็เนี่ยเป็นไอตัว ทำปากแบบโอ้โหอะไรประมาณนี้แล้วก็ ถังน้ำ water bucket แล้วก็ ไฟแช็กครับ แล้วก็ stone slab obsidian แล้วก็บล็อกอะไรก็ได้ครับหนึ่งบล็อกแต่ผมจะเอา stone brick ครับโอเค นี่ครับขั้นตอนนะครับขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือสร้างประตูนรกครับ เหมือนเดิมครับก็ C ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองอุ้ย what the fuck โอเคหนึ่งสอง <laughs> นี่ โอเคครับแล้วก็เอา stone slab นะ วางไว้นะครับเพื่อเป็นการกั้นน้ำไหลนะครับแล้วก็เอา เนี่ยไอตัวดิฟดิส dispenser อะไรประมาณนี้วางไว้ครับ อาจจะมีเสียงอะไรนิดหน่อยครับต้องขออภัยครับ อืมแล้วก็ อาจจะมีเสียงมาหาเนี่ยพอดีมีคนมานะมาก็เลยเห่านะ โอเคครับแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามนะโอเค ตกแต่งให้สวยงาม โอเคแล้วก็เอาตกแต่งให้สวยงามนะครับผมโอเค ตกแต่งให้สวยงาม นะแล้วก็เอาปิดครับปิดตรงนี้ครับเพื่อเป็นการ ตรงนี้ครับเป็นการให้ดูนะว่าข้างหลังมัน เป็นการเพื่อสวยงามเพื่อดูข้างหลังเพื่อดูตรงหน้านะโอเคครับ นี่จะดูเป็นสวยงามมากครับ เอ้ยเดี๋ยว แล้วก็ต้องมีอีกนะก็คือ เนี่ยสวิตช์ layer นะ layer แล้วก็มาปักไว้ครับตรง obsidian บล็อกที่สองเนี่ยแม่ ผมลืมไปได้ไงเนี่ย ไม่รอบคอบซะเลยนะ นี่หมาก็ วิ น่าตบมาก โอเคครับแล้วก็เอานี้สองบล็อกครับหนึ่งสองวางไว้ตรง obsidian ฮะเอาบล็อกอะไรก็ได้ครับวางไว้สองบล็อกแล้วก็ปึ๊บเอานี้เอาไว้สามบล็อกครับตรงนี้ฮะตรง อันที่ตรงนี้ครับ โอเคแล้วก็เอา redstone torch ไปวางไว้ตรงนี้ครับแล้วก็เอา redstone วางไว้ตรงนี้ โอเคครับมา อุ้ยตกใจ ดู อุ้ยตกใจเลย นี่ นี่แม่ มาแล้วแบบนี้นะครับ แล้วก็ลองหันไปดูข้างข้างหน้าครับมันก็จะเป็นแบบนี้เหมือนเดิมนะฮะคราวนี้ก็เอา ไฟแช็กแล้วก็ water bucket นะเอาวางไว้ นี่วางไว้ตรงไหนก็ได้ครับ จากละอันครับ นี่ โอเค แล้วก็กดครับ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ครับแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นอะไรเงี้ยแล้วก็กด เนี่ย พอเปิดประตูนรกก็กดแค่ครั้งเดียวครับคราวนี้ตอนที่จะเอาน้ำไหลนะฮะเพื่อเป็นการ ไม่ให้ ม้อนออกมาจากนรกนะก็กดสามครั้งเนี่ยตรงสวิตช์นะหนึ่งสองสาม นะครับแหม มันอาจจะ แหลกๆนะเอาหนึ่ง หนึ่งสองสามเฮ้ย เนาะ โอเคหนึ่ง สอง สามโอเค แค่นี้นะครับเดี๋ยวผมอธิบายไม่ละเอียดนะเดี๋ยวผมให้ คนที่ระบายเอ้ยคนที่พูดละเอียดนะ เป็นเดี๋ยวผมเอาไว้ใต้คลิปนะใต้ดิใต้ description โอเคครับคนที่พูดละเอียดสุดนะที่ผมไปศึกษามานะฮะก็ต้องขอขอบคุณเอ่อคุณไอนะฮะคุณไอ ไอ ช่องไหนไม่รู้ครับผมผมลืมครับแต่ผมต้องขอโทษนะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวก็จะเครดิตครับโอเค สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าฮะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์นะฮะแล้วถ้าอยากให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้อีกนะฮะก็สามารถกด subscribe เพื่อเป็นกะเพื่อให้กำลังใจให้ผมนะฮะเออนะครับก็สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันนะฮะบ๊ายบายครับเพื่อนฝูง กูไปแล้วสู่ความว่างอันไกลโพ้น ยาก เออ อือผมนี่อึ้งเลย โอเค
Yeah.
Oh. Ooh. Let's go. Oh. Ooh, the way that you pop, girl, makes me go crazy. Show me what you got, girl.